โชค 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 งอนนะดิ โดนไปหลายที เป็นไง เดี๋ยวจะให้ออก ยังไม่ถึงเวลาออก โอเคนะ เดี๋ยวจะให้ออกจากบ้าน ยังไม่ถึงเวลา นอนรอไปก่อน นี่ อยากออกครับพี่น้อง อยากออกไปสองรอบแล้วกระโดดขึ้นเลย กระโดดเลยเลยครับพี่น้อง แต่ก่อน ใส่หูเกี่ยวนะ หูแรกครับ มันต่ำ ก็เลยยกขึ้นพื้นลอยครับ ก็กระโดดข้ามออกไปเลย เอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆพี่น้อง ตัวแดงๆมาผมตกใจเบิด เมียเอามาไหมพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่แล้ว กระโดดข้ามได้แล้ว ตอนเอามาโอ้ย สองนิ้วพี่น้องเอ้ย คุณจนยัน แต่ก่อนก็มี มีตัวหนึ่งครับ เป็นแมว เขาเอิ้นแมวหยัง วิเชียรมาศครับ หายครับ สันนิษฐานว่า มีคนอุ้มไปครับ เพราะว่าแมวมันบ่ดื้อครับ ไปอุ้มก็ได้ ตัวสีขาว อันนี้ก็ ไปได้มาใหม่ครับ ตั้ง ตั้งชื่อว่าโชคคือกันครับพี่น้อง แต่ก็ยังบ่โชคปานใดพี่น้องเอ้ย ยังบ่ ยัง ยังบ่หมาน ยังบ่หมาน เพิ่นอยากออกครับ งอน ถึกตีไปสองที่สามที่เลยพี่น้องเอ้ย อยู่ โชค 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 งอนครับ โมแนมเลย เจ็บสิเจ็บแห้งครับ ตีแห้งอยู่ โชค หลับแล้วพี่น้อง เอาไว้แค่นี้เนาะ หลับแล้ว โชคที่นอนแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มาอ้วนพามาคลายเครียดครับ เครียดกับการกับงาน มาเบิ่งนี่ครับ อยากออกไปข้างนอก อืม อ๋อ เห็นอย่างไร เห็นหมุดครับ พี่น้อง ตื่นเสย ย่านหมดนะ ย่านครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ